สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Line Rangers นะครับผม มันมีอีเวนต์เข้ามาใหม่ เปิดกาชาอีเวนต์ แล้วก็อีเวนต์ Ruby ครับผม ผมไม่เปิดมาแล้วเนี่ย ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ได้ตัวอะไร อาสึเกะครับผม ของอีวาเกเลียนตัวใหม่ นี่ไง ผมใส่ของแล้วบ้างล่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่า รายละเอียดมัน พลังโจมตีต่อวิ 13,700 พลังโจมตี 38,000 พลังโจมตีกาย 38,000 พลังเวท 0 พลังชีวิต ประมาณ 80,000 อ่ะ ของผมยังไม่เต็ม120เลย ผมยังไม่ได้ปั๊มเลยอ่ะ ส่วนพลังป้องกัน 35,000 พลังป้องกันกาย 35,000 ความเร็วในการโจมตี 120 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 153 ระยะโจมตี 333 333 โห ระยะโดนัทนี่หว่าโดนัท โอ้ แต่ว่าถ้าโดนโดนัทก็ทีเดียวมั้งเนี่ย อัตราการติดคิ 25 แรงโจมตีคิ 300% อัตราหลบหลีก 20 โอ้ น้อย น้อย ใช้สกิน 35% หลบสกิน 17 น่าจะเพิ่มหลบหลีกให้สักนิดเนาะ มาดูสกินกัน ลูกศรที่มีพลังไฟฟ้ามหาศาลทำให้ศัตรูสลบและสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง พลังโจมตีต่อวิคูณ 200% damage 10 วิ stun 5 วิ โอเคอยู่นะ โอเค ตีแรง มาดู story กันครับผม อาสึกะทำตัวกลมกลืนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรู ไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับผมก็ไปเปิดมา 90 ได้มั้ง 90 รูบี้อะ เปิด ทีแรกก็ ไม่ได้ ครั้งที่2ได้ ครับ ครั้งที่3ผมก็ได้ตัว เนี่ย ตัวแกะเนี่ย ก็ถือว่า 90 รูบี้ก็คุ้มนะ ตัวแรกผมได้ตัวเนี้ย ตัว6ดาว ตัวมาเรียก6ดาวเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่มีกบแดงหรอก ก็รอว่าจะ อีเวนต์นี้มันถึง สิ้นเดือนนี้มั้งเนี่ย ก็หมด ก็คงไม่มีรูบี้แล้ว รูบี้หมดพอดีอ่ะ ตอนนี้มาดู skill มันดีกว่า สร้างเกราะป้องกันพื้นที่2วิ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 350% 12 วิ โห มันดีกว่าโล่อีกนะเนี่ย <laughs> ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพยายาม ทำให้มันถึง8ดาวให้ได้ <laughs> มาดูรายละเอียดกันดีกว่า ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ไม่ต้องดูดีกว่า <laughs> ผมว่าเปิด 90 อะ ผมได้มา3ตัว ผมว่าผมคุ้มนะ คุ้มมากอะ ได้8ดาว2ตัว แล้วก็ได้6ดาวตัวหนึ่ง 6ดาวก็ตัวใหม่อะ 8ดาวตัวใหม่ตัวหนึ่ง ก็ตัวเก่าอีกตัวหนึ่ง ครับ เนี่ย แต่ผมเปิด 150 นาทีหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้อะไรเลยไง ผมเลยลองมาเปิด 30 ดู 3 ครั้งก็โหฟุกมาก คุ้มสุดๆอะ คุ้มมากไม่ใช่คุ้มสุดๆอะ ผมเปิดตอนเช้าได้มั้งตอน 9 โมงอะ 9 โมงได้เลย 9 โมงตรงนะ ครับก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม